คลิปนี้ผมจะมาแนะนำกันนะครับ อันนี้ 128 ไม่เข้าใจผิดกันนะครับว่ามันเป็นโวลต์อันนี้คือน่าจะเป็นรุ่นของผู้ผลิตนะครับ ขอบอกมาแบบนี้ ส่วนแบตเตอรี่พวกนี้นะครับ มันจะอยู่ที่ขนาดเซลล์ของเขานะครับ อย่างตัวนี้จะเป็น 18650 ภายในนะครับ ก็จะมีประมาณ 5 ก้อนนะครับ ในนี้มีอยู่ 5 ก้อนก็เรียงกัน ส่วนถ้าเป็นก้อนหนาๆแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ 399 โวลต์นะ มันจะเป็นอันเนี้ยน่าจะ2แถวนะครับ2แถว อันนี้แถวเดียวก็ขึ้นอยู่กับความหนาด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะเอาแปลงมีแบตเตอรี่พวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ เป็นขั้ว MT อยากจะแปลงมาเป็นของมาซารุของโอซุกะนะครับ แนะนำเป็นขั้วแปลงแบตเตอรี่ตัวนี้เลยนะครับ เราเอามาแปลงใส่ มันเป็นอะแดปเตอร์เสียบคล็อกเข้าไปขั้วของเขาก็จะเหมือนกันแล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะมาวัดโวลต์ให้ดูนะครับ อันนี้เดี๋ยววัดร่วมกับตัวนี้ไปเลย นี่ครับจะอยู่ที่ 19.22 ก็แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนแล้วนะครับ ยังไม่ได้ชาร์จ 399 วัดได้ 19.22 เอาตัว 128 นะครับ ตัว 128 วัดได้ 20.12 นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ 20.12 ก็ไม่เข้าใจผิดกันนะครับ แบตเตอรี่เครื่องมือช่างพวกนี้นะครับทั้งหมดเลยโวลต์ของเขาจะอยู่ที่ประมาณ 20 21 โวลต์นะครับ หรือว่าถ้าแบตต่ำๆหน่อยก็อยู่ที่ 19 นะครับ ตามนี้เลยครับ ส่วนใครท่านใดนะครับ ที่อยากได้ขั้วแปลงแบตเตอรี่นะครับ แปลงจากขั้วของมากีต้ามาเป็นขั้วของมาซารุโอซุกะนะครับ ก็กดดูราคาและกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าด้านล่างนะครับ ผมฝากกันไว้แล้ว